โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ที่นัดเจอเพื่อนน้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ปะเจอเพื่อนน้อมเลยดีกว่า ก็จะคุยกับเพื่อนน้อมว่าทำไมอยู่ดีถึงแบบอยู่ดีก็มาทำอะไรแบบเนี้ย รู้จักกันมาตั้งนานก็เพิ่งจะเคยเห็นทำนะคะ แล้วก็ไหนๆก็วันนี้ก็มาถึงแบบสวนจตุจักรและที่เป็นแบบสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวก็จะเดินพาเดินเล่นไปด้วยแล้วโอเคมา เราไปเจอเพื่อนน้อมเลยดีกว่าค่ะ วิ่ง
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเติร์ดค่ะ
โอเคชื่อเติร์นะคะ อันนี้เป็นเพื่อนของออมนะคะที่ ก็รู้จักกันมา ก็นานพอที่จะเลิกคบกันได้แล้ว
ฮัลโหล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเค ก็คือเดี๋ยววันนี้ ออมมาในตัวแทนของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ ก็เราก็จะไม่มีการพูดคำหยาบหรืออะไรเกิดขึ้นในช่องนี้ของเรานะคะ เราจะพยายามให้มากที่สุด
จะพยายาม
จะพยายามให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าหลุดออกไปยังไงก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ คุณเติร์ดคะ อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเติร์ดอยู่ดีๆทำโครงการนี้ขึ้นมาคะแล้วเหมือนทำคนเดียวด้วยนะ ไม่ได้แบบปรึกษาใครด้วยใช่ไหม
อยู่ดีๆก็โพสต์เฟซบุ๊กเลยว่าอยากจะไป บริจาคของที่บ้านป้าจุ แต่ว่าไปใกล้ก่อนไปแค่ลำลูกกาพอ
อืม
เพราะว่าเรื่องของเวลาการเดินทางนู่นนี่นั่นด้วย จุดเริ่มต้นคือมันต้องเท้าความมาก่อนว่า เติร์ดเป็นคนรักสัตว์มาก เลี้ยงแบบเลี้ยงแม่งทุกอย่างอะอะไรที่แบบซื้อได้คือซื้อมาเลี้ยงล่าสุดคือ ได้ไปเจอเขาโพสต์ขายน้องลำไยเป็นหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกซึ่งน้องมี
อือฮึ
รูปทรงที่แบบขี้เหร่มากอะคือแบบ คือเป็นใครเห็นก็ไม่ซื้ออะ
อืม
แล้วคือเติร์ดเตรียมเงินไว้อยู่แล้วเว้ย 8,000 เพื่อได้หมาเฟรนช์ในเขาเรียกว่าอะไรอะคุณภาพที่ดีทรงสวยใช่ป่ะ ทีนี้เติร์ดกับแฟนก็ว่างพอดี ไปดูกันไปดูลำไยกันว่าขี้เหร่เหมือนในรูปไหม
อือฮึ
ไปเลยจ้าฉะเชิงเทราไปถึง
อืม
มีอีหมาแบบหมากระดูกหมาซี่โครงอ่ะหมาแบบเหมือนหนูท่อวิ่งมาซบที่เท้าเราอ่ะ
อืม
มันทำให้แบบ เฮ้ยคืออะไร ใจคือแบบสั่นแล้วโอเคฉันยอมจ่ายเงินเลยกี่บาทคะ 4,000 ซึ่งเฟนทุกคนต้องรู้อยู่แล้วเฟนอะ
แพง
ราคา 6,000 บาทขึ้นไปทะลุแสนก็ยังมี
อ่าฮะ
แต่เราก็เลยปากพ้อยว่าลดได้ไหม
<laughs>
3,500 ให้เรามาเลย
อืม อืมไม่แล้วทำไมเหตุผลทำไมถึงน้องลำไยตัวนั้นเขาถึงราคาถูกอ่ะ
เพราะเขาเป็นหมาที่ ภูมิคุ้มกันไม่ดี
อ๋อ
ทรงไม่สวยเลยคือแบบไม่สวยเลยอ่ะทุกคนมันคือ ไม่มีใครซื้ออ่ะเอาง่ายๆถ้าเติมไม่ซื้อก็ไม่มีใครซื้อเขาอยู่กับพี่น้องน้องสาวเขาคู่กันนะสีเดียวกันพิการอีกตัวหนึ่ง
อืม อืม อืม
แต่ตอนนี้น้องเขามีคนรับไปเลี้ยงแล้ว
รับไปแล้วโอ้ยดีนะถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ
รับไปเลี้ยงแบบ แล้วเขาพิการเขาไม่ได้พิการแขนขาด้วนหน้าท้องเปิดเห็นลำไส้
อืม
แต่ลำไยคือไม่มี ตำหนิตรงไหนแต่แค่ว่าภายในกับรูปทรงเขาไม่สวย
อืม
เราก็อุ้มมาแบบงงๆกลับบ้านวันนั้นเลย แล้วเราก็ทำทุกอย่าง ดูแลเขาทุกอย่างทำไงก็ได้ให้เขาสุขภาพแข็งแรงที่สุด กินแต่ของดีๆ แต่นางเลือกกิน นางทิ้งของบางอย่าง นางไม่กินของดีๆที่เราหามาให้อ่ะ
อืม
ทีนี้เราก็เอา ของพวกนั้นอ่ะ มันรวมเยอะมากแล้วอ่ะไอ้พวกที่เขาไม่กินอ่ะ
อืม
ไปให้หมาข้างถนน มันกิน
อืม อืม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 
แล้วแบบมันอร่อยอร่อยมากๆแล้วแบบเฮ้ยสะเทือนใจ
เนาะ อืม
ไอ้ของที่ลูกเราทิ้งอ่ะแต่มันแบบมีประโยชน์กับหมาแบบ ข้างถนนหมาที่มันไม่มีโอกาสอ่ะ มากเลยแต่แบบ เอ๊ะทำไงดีวะอย่างคือเราก็ search หาข้อมูลเจอคือ บ้านเพื่อน สีขาป้าจุมั้งเออเขามีอยู่สองที่คือสุพรรณกับลำลูกกา
อืม
เราสะดวกลำลูกกาเราอยู่ในกรุงเทพ
เราใกล้
เราได้แค่ไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ย เราก็โทรไปเลยบังเอิญเป็นเบอร์กลางป้าจูรับจ้ะ
ป้าจูรับเองด้วยโอ้โชคดีนะเนี่ย
ป้าจูรับเอง แล้วก็บอกว่าเราอ่ะอยากจะร่วมเอาของไปสมทบช่วยน้องเล็กๆน้อยๆอันนี้คือวงเล็บเลยว่าเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม
น้องทานอาหารอะไรได้บ้างคะป้าจูว่าอาหารเม็ดอะไรก็ได้
ได้หมดเลย
ได้ทุกยี่ห้อไม่เลือกเพราะเขาไม่มีสิทธิ์เลือก
น้องไม่เลือก อืม
ข้าวสาร ยาฆ่าเชื้อน้ำยาล้างพื้นน้ำเกลือ
สิ่งที่เขาต้องการคือที่ป้าจูแจ้งมาว่าอยากจะได้
ผ้า ใช่ผ้ารองฉี่ของหมาที่เป็นแบบติดเตียงหมาป่วยเขามีหมาป่วยด้วย
อืม อือฮึ
ที่เขาต้องการคือแบบไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้นี่ก็เลยโพสต์ในเฟซอีกว่าเราอ่ะจะไป
คือ ที่นี่
ที่นี่ที่นี่วันนี้ช่วงนี้นะ มีใครอยากสมทบทุนกับเราบ้าง
อืม
ก็มีเพื่อนสนใจมาซึ่งเพื่อนเนี่ย ขายสัตว์เลี้ยงอยู่ในจตุจักรอยู่แล้วเขาบอกว่า
เพื่อนคนนั้นคือขาย
ขายนกขายสัตว์เลี้ยงแบบเล็กๆอะค่ะ
นก ขายของเล่นนกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรา
ใช่ขายของทุกอย่าง
อยู่ในจตุจักรก็เดี๋ยวเราวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นจตุจักรให้ดูแล้วก็เราจะไปหาเขาด้วย
ใช่คือส่วนตัวคือเพื่อนนั้นก็รักสัตว์อยู่แล้วแล้วเขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับตรงนี้เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ เขาก็เตรียมของมาให้เราเรียบร้อยแล้วแหละถึงเวลาเราก็มารับของจากเขาไปได้เลย ใช่
นี่คือจุดนี่คือทั้งหมดที่อยู่ดีๆก็อยากจะทำ
ใช่คือ
สิ่งนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ด้วยความเลือกเยอะของลูกเราอะซึ่งตอนเนี้ยลำไยคือเป็นหมาที่สมบูรณ์มากอ้วนคือแบบจะให้ดูมีรูป before after ให้ดูเลยวันที่เรา
จากหมาที่แบบเหมือนจะป่วยป่วยป่วยหรอ
เหมือนป่วยเหมือนป่วยเลยแหละ
ป่วยเลยใช่ไหม
ภูมิคุ้มกันต่ำตัวเป็นเม็ดเป็นแบบหืมไม่น่าดูเลยแหละเป็นหมาพันธุ์ขนสั้นที่ไม่น่าดูเลย
อ่ะ
เออ
คือออมก็ต้องบอกว่าเติร์ดอะเป็นคนที่รักสัตว์มากจริงๆสารพัดจะเลี้ยงแล้วคือเลี้ยงมาทุกอย่างแล้วจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอเห็นว่าเติร์ดโพสต์เฟซบุ๊กว่าจะทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยออมก็เลยเอาโปรเจกต์เนี้ยคุยกับเติร์ดแล้วก็ไปปรึกษากับพี่พอ
สารพัดเลี้ยง
ก็เลยอ่ะ งั้นพี่พอเขาอนุมัติมาแล้วว่าโอเคเราจะทำกันอะไรเงี้ยแต่เราก็เลยแบบดึงเติร์ดมาว่าโอเคเติร์ดเดี๋ยวทางเพจเด็กวัด and Helper Dog จะร่วมด้วยนะคะที่ออม เห็นโครงการเนี้ยแล้วสนใจเข้ากับเพจกับเด็กวัด and Helper Dog นะก็มันเกี่ยวกับน้องหมาด้วยแล้วมันก็เป็นการแบ่งปันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบนำเสนอในมุมมองที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะก็ถ้าเราคิดอยากจะทำอ่ะคือทำได้เลยคืออย่างเติร์ดเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ตัวคนเดียวอยู่ดีก็คิดขึ้นมาที่จะทำอะไรเงี้ย
ไม่ปรึกษาใครเลย
พอ ไม่ได้ปรึกษาใครแล้วพอแบบพอเริ่มทำขึ้นมาเนี่ยมันก็มีคนที่แบบคืออยากจะทำด้วยพอเห็นมันเป็นความดีอะไรเงี้ยก็อยากจะทำไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเราแบบเลือกที่จะทำอะไรแบบเนี้ยเราก็จะโดนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราก็จะดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราได้ด้วย
เราไม่ต้องรอคำชมใครเลยนะทุกคน
ถูก
เราทำเสร็จแล้วแม่งอิ่มเว้ยแม่งจุกตรงนี้เว้ย
ใช่มันเป็นความรู้สึกข้างในว่าเราแบบเฮ้ยเราทำดีนะเว้ย
เนี่ยแค่พูดถึงแล้วมันก็แบบอิ่มอกอิ่มใจแล้วน้ำตาจะไหลคือตอนเนี้ย
ใช่ไหม น้ำตาเล็ดน้ำตาเล็ด
พูดถึงนิดนึงตอนเนี้ยป้าจูอ่ะบ้านป้าจูอ่ะ เจอวิกฤตเว้ย
<laughs> อืม
โควิดใช่ไหมคนแย่ น้องๆก็ผ่านแย่ไปด้วยเมื่อคนไม่มีกำลังทรัพย์ไปบริจาคก็เหมือนเดิมอ่ะเขาก็ขาดอาหารหมา 1,500 ตัว
อืม
คือตอนนี้ขาดแคลนอาหารมากป้าจูคนเดียวอ่ะเขาไม่สามารถที่จะ มี
ช่วยทั้งหมดได้
ใช่ช่วยทั้งหมดได้เขาต้องหา
ขนาดนั้น
แบบ เขาต้องให้ทุกคนอ่ะมาช่วยสมทบคนละนิดคนละหน่อยอะไรเงี้ย สมมติคน100คนอ่ะคนละ10 บาทมันเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อืมจริง
ได้อาหารหมาไม่รู้กี่กระสอบเลยนะ
ใช่
ของเตอคือ ไม่จำเป็นต้องกินดีหมาขอแค่อาหารที่ไม่เป็นพิษต่อเขาแล้วก็ประทังชีวิตให้เขาได้ทุกมื้อก็พอ
สิ่งที่ ออมกลับมองว่าสิ่งที่ป้าจูทำอ่ะคือยิ่งใหญ่แล้วอ่ะกับการที่เอาน้องหมาที่แบบ อย่างนั้นอ่ะมาอยู่ในที่ของเขาอะไรเงี้ยเราแค่เป็น เหมือนเป็น เหมือนเป็นจุดเล็กๆอ่ะที่ไปเข้าไปช่วยเหลือป้าจูอีกทีนึง
ไม่ใช่ว่าเขาทำแล้วเขาได้คำชม
เขาก็
จากทุกคนนะ
ใช่มันก็ใช่จริง
เขาอ่ะ มีปัญหาด้วยนะสถานที่เลี้ยงติดกับชุมชนอ่ะเขาก็โดนฟ้องร้องนะ
อืม อืม
แต่ทำยังไงได้อ่ะเขาจะย้ายไปที่ที่ใหม่ใครจะรับรองเขาอ่ะ
ใช่ อืม
ถูกป่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบทำแล้วเขาจะแบบ ได้คำชมจากทุกๆคนอ่ะ ผลลบจากที่เขาโดนมามันก็มี
ใช่ ใช่คือบางทีเราทำความดีอ่ะคนไม่ได้มองว่าเราทำดีหรอกแต่ว่าเราอะอยากทำเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันแบบ นั่นแหละอย่างที่เติร์ดบอกมันเป็นความรู้สึกข้างในอะเราได้ทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเดิน
ใช่
จตุจักรกัน
เดี๋ยวพาไปคุยกับเพื่อนคนนั้นด้วยตอนนี้นางน่าจะยุ่งอยู่ลูกค้าเยอะมาก
ใช่ว่าทำ ใช่ลูกค้าเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ด้วยก็เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนคนนั้นที่อยู่ดีก็อยากร่วมด้วยนะคะ ก็โอเคก็เดี๋ยวกินก่อน อันนี้ของกินเที่ยง
เติมพลังกันนะคะ ข้างนอกอากาศร้อนมากเลย
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวเติมพลังเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินจตุจักร ตอนนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะแล้วก็ กินขนมโตเกียวนี่มีเพื่อนเพิ่มมาอีกคน ตัวพันดีด้วย เอ็นดู เอ็นดู
ใช่ พวกเรากำลังเดินตามหาร้านที่จะซื้อของไปให้น้องๆอยู่
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเราจะเดินพาเดินไปแบบ
ดูไปก่อน
ถือว่าวันนี้เป็นวันที่แบบมาเดินเที่ยวสวนจตุจักรแล้วกันมาดูที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนคนนั้นนะคะที่บอกไว้ว่าเป็นหนึ่งคนที่ร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยกับเติร์ดนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาเพื่อนคนนั้นของเติร์ด คืออะไรนะ อุ้ยเติร์ดมันน่ะ น้องเก่งมากเลยอ่ะน้องจับได้อ่ะ เลี้ยงไว้ในกล่อง กินอะไรนะคะกินผักเขียว ตอนนี้เราก็เจอกับเพื่อนของเติร์ดนะคะที่จะไปที่อยู่ในโครงการที่จะไปช่วยป้าจุกับเราด้วยนะคะก็แนะนำตัวนิดนึง
ค่ะพี่ลุงร้านนกนะคะ ถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาแวะมาได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ร่วมบริจาคในโครงการนี้ด้วย
ทำไมอยู่ดีๆถึงอยากช่วยเติร์ดอะคะ
ช่วยหมา
ส่วน
เออ <laughs>
ช่วยหมา ส่วนตัวก็มีสุนัขที่ดูแลอยู่บ้างแล้ว มีแมวจรหมาจรก็มีในตลาดบ้าง มีที่แถวแถวบ้านบ้างอะไรบ้าง ก็มีดูแลอยู่แล้วบ้าง ก็เลยเป็นเพื่อนกันด้วยอะไรด้วย
อ่า โอเค ก็เดี๋ยววันที่ไปหาป้าจุไปด้วยกันไหม
ไม่ได้ไป
ล่วงหน้าติดลูกค้า
ไม่ ไม่ได้ไป
ใช่ไม่ได้ไป
ต้องเฝ้าร้าน
แต่ก็มีอาหาร สองกระสอบที่ให้ไป แล้วก็เดี๋ยวมีพี่ๆแถวๆนี้เดี๋ยวเขาจะช่วยด้วย
ได้ค่ะ ค่ะ
ร่วมทำบุญด้วย
ได้ค่ะทีเนี้ยอยากให้เชิญอยากให้ช่วยแบบพูดนิดนึงว่าแบบว่าคือเราก็เป็นคนแบบคนทั่วไปอะเนาะที่อยู่ดีก็อยากมาช่วยทำอะไรแบบเนี้ยอยากให้แบบเชิญชวนให้ทุกๆคนแบบหันมาทำอะไรแบบนี้กันนิดนึง
ก็ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในรูปแบบไหน ช่วยน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์ตกทุกข์ได้ยาก ก็อยากให้ลองเข้ามา ใน โครงการนี้ด้วยกับน้องๆนะคะ น้องๆเขาก็ไปจริง บริจาคจริง ไม่รับเป็นเงิน รับเป็นของก็ได้เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆ อย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้นะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ